สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำสาคูใบเตยเปียกเผือกนะคะ ก่อนอื่นนำสาคูเม็ดเล็กครึ่งถ้วย ไปล้างน้ำจนแป้งที่เกาะ รอบเม็ดสาคูที่เราซื้อมาหมดนะคะ 2-3 น้ำ แล้วใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เครื่องที่จะเป็นตัวสาคูก็คือ เผือกนึ่ง1ถ้วย หั่นเป็นลูกเต๋านี่นึ่งสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว น้ำตาลทรายแล้วแต่ชอบว่าหวานเยอะหวานน้อยอันนี้ ใส่5ช้อนโต๊ะ นะคะ หรือประมาณ4ช้อนก็ได้ ไม่นิยมหวาน เริ่มทำตัวสาคูเลยนะคะ ตอนนี้เราไปดูที่เตาไฟกันค่ะ เราต้มน้ำใบเตย เอาใบเตยไปปั่นจนได้น้ำเขียวๆนะคะ ต้มจนเดือด แล้วเราก็เอาสาคู ที่สะเด็ดน้ำแล้วใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ หรี่ไฟลงใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆ แล้วก็คน คนไปให้ทั่วนะคะ เพื่อไม่ให้สาคูติดหม้อ อันนี้เขียวใบเตย แล้วในหม้อเราก็ใส่ใบเตยม้วนลงไป สักใบสองใบนะคะ อันนี้ม้วนไป2ใบ เคี่ยวจน เม็ดสาคูใสนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำตาล เดี๋ยวไปเตรียมน้ำตาลไว้ก่อนนะคะ เตรียมน้ำตาลไว้เลย อันนี้สาคูบางครั้งเขาซื้อสาคูเม็ดสีเขียวมาจากร้านนะคะ ไม่รู้ใบเตยจริงหรือเปล่า หรือใส่สี เราก็เลย ทำน้ำใบเตยเอง โดยเอาใบเตยหั่นละเอียดแล้วไปปั่นนะคะ ใช้น้ำสะอาดคั้นออกมา ใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าน้ำน้อยไปอาจจะเติม น้ำสะอาด นิดนึงก็ได้ เพื่อไม่ให้สาคูติดหม้อนะคะ คนตลอดเวลาจนเม็ดสาคูใส สุกหรือยังน้อสุกหรือยัง พอเม็ดสาคูสุกก็ เดี๋ยวขอเพิ่มไฟนิดนึง เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คนเพื่อไม่ให้สาคูไหม้นะคะ เผื่อเขาติดหม้อแล้วจะมีกลิ่นไหม้ รสชาติจะไม่อร่อยนะคะ เขียวธรรมชาติ 100% ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวไปเอาเผือกมาก่อน เผือกที่เราต้องนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเอามาคนเลยมันจะเละนะคะ เราต้องนึ่งและแยกไว้ให้สะเด็ดน้ำ เพื่อเวลามาใส่จะได้ไม่เละนะคะ ใส่แล้วก็ปิดไฟยกขึ้นเลยนะคะ เพราะสุกแล้วด้วยการนึ่ง บางคนก็เอาเผือกหั่นเต๋าไปต้มก็ได้นะคะ ต้มพอสุกไม่ถึงกับเละนะคะ สาคูครึ่งถ้วยก็กินกันได้ทั้งครอบครัวแล้ว ไม่หมดแล้วนะคะ ตักได้ 5-6 ถ้วยเลย ต้องให้สุกนะคะ ถ้าไม่สุกนี้ จะไม่อร่อยเลย ต้องกวนให้สุก กวนไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวหรี่ไฟลงหน่อย กันไหม้ กันก้นหม้อไหม้นะคะ สุกแล้วนะคะ ใส่เผือกลงไปเลย คนเบาๆ ดับไฟได้เลยค่ะ สุก 100% โอเค นี่นะคะ สุกแน่นอน พักไว้ หลังจากนั้นเรามาทำหน้า ทำกะทิที่จะโรยหน้ากันนะคะ กะทิที่จะโรยหน้ามาทำกันเลย มีหัวกะทิ1ถ้วยนะคะ แป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ใช้ที่คนก็ได้ หรือใช้ช้อนหรือทัพพีคนก็ได้ ให้แป้งละลายให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ครึ่งหรือค่อนก็ได้นะคะ ครึ่งหรือค่อนช้อนชา เพราะเราทำสาคูไม่เยอะนะคะ ไม่เต็มหม้อ ทำสาคูนิดนึง หน้าก็ใช้ประมาณนี้นะคะ คนให้แป้งละลายให้หมด เพราะไม่งั้นเอาไปตั้งไฟแล้วมันจะเป็นก้อนนะคะ ถ้าแป้งละลายไม่หมด ไปกันเลยค่ะ ตั้ง เปิดไฟนะคะ หม้อบ้านนี้จะดำหมดนะคะ เพราะว่าใช้เตาฟืน ใช้เตาฟืนมาก่อนนะคะ ก็จะดำ เป็นประหยัดค่ะ ใช้ฟืน บ้านนี้ใช้ฟืน บางครั้งก็ใช้แก๊ส สลับกันไปสลับกันมา คนไม่ให้แป้งเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนเดือด หรี่ไฟลงหน่อย พอเดือดก็ปิดไฟนะคะ ไม่ต้องแตกมัน เพื่อไม่ให้บูดง่ายก็ตั้งไฟจนหน้าสุกนะคะ หน้ากะทิที่จะโรยสาคูสุกนะคะ ถ้าเราไม่ใส่แป้งเลย มันก็จะใส ไม่น่ารับประทานนะคะ อันนี้ใส่แป้ง1ช้อนโต๊ะ เพื่อให้หัวกะทิที่ไปโรยสาคูข้นขึ้นนิดนึงจะได้น่ารับประทานนะคะ คนจนแป้งสุก หัวกะทิก็จะออกเค็มนิดหน่อย มันและเค็มนิดหน่อยนะคะ แป้งสุกหรือยังนะจนแป้งใสนะคะ จนแป้งใส อันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้า มันก็จะขุ่นๆ ต่อไปเราจะเอามาชิมกันเลยนะคะ เอาช้อน เตรียมช้อนสุกแล้วนะคะ ปิดไฟเลย หลังจากนั้นเราก็มาตักสาคูนะคะ ชิมให้ดูสักช้อนหนึ่ง แป้งออกสีเขียวๆใบเตยนะคะ แล้วก็โรยหัวกะทิ ประมาณนี้นะคะ มาชิมกันดู อร่อยไหมเนาะ การชิมต้องมีเผือกด้วยนะคะ ถึงจะอร่อย หันกล้องมาเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนมากเลย ชิมกันค่ะท่านผู้ชม รสอร่อยมากเลยค่ะ หวานน้อย มันปานกลาง เค็มน้อยๆนะคะ กินเพื่อสุขภาพนะคะ ขนมหวานกินมากไม่ดี เราเลยอยู่กันแค่คนสองคน เราเลยทำน้อยที่สุด เดี๋ยวจะไปไล่แจกลุงป้าข้างบ้านนะคะ ซึ่งทุกท่านก็เป็นเบาหวานกันหมด อร่อยค่ะ หอมเผือกสาคูสุกพอดี หอมใบเตยด้วย เขียวธรรมชาติ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ